สวัสดีค่ะก้อยจากเพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะ วันนี้น้องก้อยจะพาพี่ๆมาปรุงดินปลูกหอมบนเข่งกันค่ะ การปรุงดินปลูกบนเข่งอ่ะมีหลากหลายวิธีมากๆเลยนะคะ แต่วิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีใหม่ล่าสุดที่น้องก้อยใช้ที่สวนค่ะ เป็นวิธีที่เราไม่ต้องมีวัตถุดิบอะไรมากมาย ให้พี่ๆสามารถทำตามได้ง่าย ๆ ค่ะ สูตรนี้ใช้เวลาหมักแค่ เจ็ด วันก็สามารถลงปลูกหอมได้แล้วนะคะน้องก้อยจะใช้เป็นมูลหมูแบบนี้นะคะ หรือใครมีมูลวัวมูลควายเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันค่ะ สูตรนี้จะหมักแค่ เจ็ด วัน ถ้าเราไม่มีแกลบดิบใหม่ๆเป็นส่วนผสมค่ะ การปรุงดินสูตรนี้น้องก้อยจะใช้ปุ๋ยหนึ่งส่วนกับดินหนึ่งส่วนเลยค่ะ เป็นวิธีง่าย ๆนะคะ แต่ว่าหน้าดินของเราเนี่ยต้องเป็นหน้าดินร่วนปนทรายค่ะ ถ้าหน้าดินบ้านของใครเป็นหน้าดินที่มันเหนียวกว่านี้เนี่ยพี่ๆต้องเอาแกลบมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวเนี่ยมาผสมเพิ่มอีกหนึ่งส่วนนะคะ เพราะถ้าดินเหนียวเนี่ยหอมก็จะไม่ค่อยโตรากก็จะไม่ค่อยเดินค่ะ หอมแบ่งเลยเขาจะชอบดินโปร่งร่วนซุยชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะการที่หน้าดินของใครไม่ได้เป็นดินร่วนปนทรายแบบหน้าดินน้องก้อยก็สามารถที่จะเติมแกลบดิบมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวเพื่อเพิ่มความโปร่งให้กับดินได้เลยค่ะ สูตรนี้เราหมักดินเสร็จแล้วก็สามารถโกยใส่เข่งได้เลยค่ะ สูตรนี้น้องก้อยจะไม่ได้ใช้ฟางรองก้นเข่งแล้วนะคะ หลังจากนั้นนำเข่งไปเรียงเป็นแปลงคลุมฟางหนาๆรดน้ำไว้เจ็ดวันก็สามารถลงปลูกต้นหอมได้แล้วค่ะ